สบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุคนยินดีต้อนรับเขาสู่ช่องสาวแคปากเซเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวแคปากเซก็บ่ได้มาอัดคลิปมาหลายวันเลยพี่น้อง แต่ว่าอัดคลิป ล่าสุดของสาวแคก็โอ้ อ่าสามวันสี่วันที่แล้วนะพี่น้องเนาะก็บ่ได้มาพี่น้องก็คือว่าโอ้ยช่วงโควิดมาระบาดปานนี้สาวแคก็คือแบบเงียบหายแท้บางคนก็อยากรู้ข่าวเนาะว่าเป็นจังไดบ้างมาจังไดได้เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่บ่เนาะ อ่า สาวแคก็สิมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวันที่สิบเก้า สาวแคหยุดหยุดสองวัน อ่าหยุดสองวันแล้วก็ อ่า ที่ร้านก็แบบขายบ่ดีค่ะพี่น้องขายบ่ดีเข้าใจบ่แบบบางหม้องก็ขายบ่ดีแล้วก็ลูกค้าก็บ่ค่อยสิออกมาเนาะพี่น้องเนาะก็มีการหยุด แล้วก็ที่ร้านเพิ่นก็ ปรับปรุงใหม่หั้นนะเฮ็ดให้มันดีขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็ร้อนร้อนแบบผู้ใดก็บ่อยากออกไปไสมาไสก็โควิดก็ระบาดเนี่ยเนาะก็เลยแบบ หยุดพักผ่อนไปเลยเนาะจักอ่า จักแม่นจักมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็หยุดพักผ่อนไปแล้วก็ อ่าตอนนี้สาวแคก็บ่ได้เฮ็ดงานมา สามสี่ วันเลยพี่น้องก็นอนจนตาตูบตาโปเห็นบ่พี่น้อง แบบก็คิดหลายแนวเนาะแบบเฮ็ดจะได้สิมีเงินแบบโอนเงินมาให้ลูกแน่เนาะลูกก็กินนมเก่งมากเลยเข้าสี่เดือนกว่าเลยเนาะพี่น้อง กินนมก็เก่งอลีกินข้าวก็เก่งแม่ว่า ตอนนี้สาวแคก็แบบ บ่มีทางออกแล้วพี่น้อง เพราะว่าไปไสมาไสก็บ่ได้เนาะเพราะว่าโควิดระบาดคือเป็นนี่ก็ยังยากแล้วนะพี่น้องเพราะว่าเซเว่นเพิ่นก็ปิดสามทุ่มสามทุ่มหรือเที่ยงคืนประมาณนี้เนาะ จะเป็นสามทุ่มจะเป็นเที่ยงคืนตอนนั้นสาวแคไป บ่ฮู้ว่าเซเว่นเพิ่นปิดเที่ยงคืนเนาะสาวแคก็เลิกงานไปก็ อ่า ไปเซเว่น กำลังฮอดเซเว่นปั่นจักรยานไปพี่น้อง ฮู้ว่าเซเว่นจากสาวแคพักก็ใกล้กันเติบแน่เนาะก็พอไปฮอดเซเว่นกำลังสิลงก็อ้าวลืมผ้าปิดปากนี่เนาะบ่ทุ่งก็ใส่ผ้าปิดปากไปแต่สาวแคก็ลืม พอสิเข้าไปเซเว่นอ้าวไปเบิ่งเซเว่นน่ะซะมามืดแท้เนาะ <laughs> เพราะว่าเขาจะปิดพี่น้อง เพราะว่ามันเที่ยงคืนเลยเนาะก็บ่ฮู้ว่าอ้าวเซเว่นคือปิดไวแท้แต่ละยินข่าวออกว่าสิปิดอยู่ประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็ไปสุดท้ายก็เซเว่นปิดอีหลีพี่น้อง เซเว่นก็ปิด อุ๊ยพี่น้องเฮ็ดเพาะปงเลยได้พี่น้องโทรมาบ้านแม่ว่าเฮ็ดเพาะปงเนาะแล้วก็เพิ่นก็ไปเก็บเฮ็ดเพาะ โหว่าพี่น้องแม่หั่น บ่ได้พ่อหน่วย <laughs> บ่ได้พ่อหน่วยเนาะก็สิได้แต่เอื้อยแล้วก็หลานเนี้ยเพิ่นไปหลายคนเนาะก็มารวมใส่กันก็ได้อยู่ประมาณถ้วยน้อยนึงเนาะเพิ่นก็ว่าแกงกินอยู่หน้า โอ้ยเพิ่นว่าเห็นเถียงนาแล้วคิดฮอดน้องกุ้งหลายๆคิดฮอดหลานนะพี่น้องเนาะ สาวแคเองก็ตั้งแต่อ่าบ่ทุ่งเฮ็ดเถียงมาหน้ามาสาวแคก็บ่ทันได้เห็นถ้าสาวแคเห็นพี่น้องก็ต้องได้เห็นเนาะเพราะว่าสาวแคก็อื้อหือบ่พลาดแน่นอนให้พี่น้องได้เบิ่งนำสาวแคแน่นอนเนาะว่าเถียงนาเป็นแบบใดอิหยังหั้นนะ เออพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อเพราะว่าสแค่ก็นั่งข้างๆกันกับทางเนาะก็เวลารถผ่านก็สิเสียงดังหน่อยๆนึงเนาะแล้วก็สแค่ก็สิให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าที่มือสิได้หยุดหั่นโอ้โหแบบกินกันขนาดเลยเพราะว่าเราก็ขายมาหลาเนาะพี่น้องเนาะขายมาหลาก็เพราะว่าก็ฮู้ว่ามันมันขายบ่ดีนะพี่น้องก็เลยเจ๊แล้วก็ให้กินเนาะมื้อหั้นก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะสแค่ก็สิเอาให้ลองถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแบบกินกันขนาดเลยพากันเฮ็ดจุ่มหมาล่านะแบบเฮ็ดจุ่มหรือว่าเฮ็ดสุกี้หรือว่าเฮ็ดน่ะอ่าเขาเอิ้นอ่าชาบูแบบกินกันแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิได้ถึงวันหยุดมาขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กินกันยังแซ่บมีความสุขหลายเนาะบัดพอฮอดมื้อหยุดแล้วก็โอ้โหนอนเพลียไผเพลียมันพี่น้องไปไสก็ให้ระมัดระวังให้เด้อพี่น้องไปไสก็ให้ใส่แมสนำเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ระบาดหนักแล้วบ่ว่าสิอยู่ไทยอยู่ไสหั้นแหละคือสแค่ว่าเนาะผู้ใดมีอาการแนวใดหรือว่าสิเป็นเจ็บคอหรือว่าต่อหอนอิหยังก็ให้แนะนำให้พี่น้องไปตรวจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าไข้หวัดช่วงนี้ก็ของช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็หน้าฝนก็บ่ฮู้ว่าเราเป็นไข้หวัดเอยหรือว่าเป็นอิหยังก็ให้ขอให้พี่น้องทุกคนน่ะถ้าเป็นมีอาการเจ็บคอหรือว่าอิหยังก็ให้ไปตรวจเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องผู้ใดก็สิคิดว่าเซาเคเฮ็ดตาสองชั้นมาบ่ว่าได้ได้มาข้างหนึ่งเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องบ่อยากเว้าถึงแบบตอนแรกเนาะเพราะว่าตาซะแค่ตอนแรกหั้นซะแค่แบบนอนกางมุ้งอยู่เทิงแต่ว่าห้องมันก็สิมีหมอดจอหั้นนะจอไม้หั้นพี่น้องมันมันก็ฝุ่นมันก็ตกลงมาเนาะมันจอแล้วมันก็ตกลงมาแบบมันก็เข้าตาซะแค่ซะแค่ก็แบบสีตลอดเวลานะพี่น้องมันคัดๆในตาเนาะแบบฝุ่นมันแบบมันเกาะในตานะสะแค่ก็คัดเลยบัดพอสะแค่นอนหลับไปบัดตื่นขึ้นมาพัดตาสะแค่เป็นแนวนี้พี่น้องสะแค่ก็ว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยังเนาะก็ว่าเราฝันไปหรือว่าอิหยังไปหั้นนะพี่น้องมันตลกอีหลีมันตื่นขึ้นมาตามันก็เป็นแนวนี้ตอนตื่นขึ้นใหม่ๆตอนสะแค่ทันอาบน้ำแฮ่งคักเลยพี่น้องแบบตูบอีหลีเนาะมันตูบแล้วก็มันก็โปขึ้นอีกนะแบบแต่ว่าถ้าว่าอยู่ในมันแบบเราเบิ่งจั่งซี้มันอักเสบนะพี่น้องมันออกเจ็บๆคันๆหั้นนะแต่ก็ขอให้โควิดหายไปไวๆเนาะพี่น้องเนาะหายไปนำลมนำแล้งไปเลยแบบถ้าผู้ใดเป็นก็ขอให้พี่น้องหายไวๆเด้อบ่ว่าสิเป็นครอบครัวผู้ใดเนาะก็ขอให้หายพ้นจากโรคโควิดบางบางครั้งแค่อยากหายพี่น้องโควิดอยากเห็นนี่ก็อยากซับมันหมุนไปโควิดมันเป็นโตแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่ามันเฮ็ดให้เดือดร้อนทุกประเทศหั้นนะพี่น้องแบบ ก็บ่ได้ถามหามันดอกพี่น้องแต่ว่าสั่งมันโควิดแถวนี้เชื่อบ่พี่น้องกระป๋อมหลายหลายเลยพี่น้องเวลาสักแค่นั่งลิ้นอยู่หน้าห้องเนาะเพราะว่าหน้าห้องก็มีเจแล้วก็ปลูกต้นไม้ดอกไม้นะพี่น้องดอกไม้เหลืองๆหั่นล่ะกระป๋อมมื้อนึงบ่ต่ำแต่อ่าสี่ห้าโตนะพี่น้องเนาะเห็นหั่นนะอุ้ยพี่น้องสแค่เห็นนกพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของสแค่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสแคมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามเนาะที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแคปากเซแล้วก็สแค่ก็สิขอจบคลิปพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งถ่ายคลิปเลยเนาะว่าตอนมื้อสิเอ่อได้หยุดงานกินอิหยังกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยสำหรับคลิปนี้สแค่ก็ขอจบคลิป นี่เนาะพี่น้องที่เราให้กินก็สิมีอ่าฟักทองแล้วก็สิมีข้าวโพดหรือว่าสิมีอ่าหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นแฮมหรือว่าสิเป็นอ่าก็คือว่าละหมาล่าก็มีหลายอย่างพี่น้องเนาะนี่เนาะก็คือตามพี่น้องเห็น แล้วก็สิมีอ่าอีหยังส่วนมากก็สิเป็นผักเนาะพี่น้องเนาะผักหรือว่าเป็นมะเขือเทศอิหยังประมาณนี้พริกใหญ่เนาะพริกพริกใหญ่แล้วก็สิเป็นเห็ดเห็ดหลายๆอย่างเนาะนี่นะพี่น้องเนาะอันนี้ที่เราเก็บออกมานี่คือกินเด้อพี่น้องพุ่นเนาะสองจานใหญ่เลยพี่น้องถ้าเราขายก็ขายใหม่สิบบาทสิบบาทพี่น้องโอ้โหเรามาให้กินหลายเลยทีเดียวอันนี้สักแค่กินบ่เป็นพี่น้อง <laughs> ถ้าสักแค่กินก็เหลือกินแต่หมู <laughs> แต่ว่าสีสันมันน่ากินนะพี่น้องเพราะว่ามันเสียบสลับสลับกันมันก็สวยงามนะพี่น้องเนาะน่ากินเลยทีเดียวนี่ก็สิเป็นนะหอยแมลงภู่นะพี่น้องเนาะก็กระเสียบอันนี้ก็แล้วก็สิเอาไว้ขายต่อนะพี่น้องเนาะสิเป็นใสเป็นหยังก็มีไข่นกกระทาพร้อมได้พี่น้องนี่เนาะขาวๆสี่สี่หน่วยสี่หน่วยนะพี่น้องเนาะสี่ลูกนั่นเองไข่นกกระทาอันนี้ก็สิเป็นพริกหยวกพาเนาะพาก็มาห่อก็สิมีหลายอย่างเนาะพี่น้องเพราะว่ามาล่าตอนแรกสักแค่ก็บ่ฮู้ว่ามาล่ามันคืออิหยังเนาะพี่น้องเนาะบัดมาเบิ่งของเก๋แล้วโอ้มาล่ามันเป็นแนวนี้มันมีหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ลูกค้ามักแบบใดก็ตามใจเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินกันเลยพี่น้องว่ากินจักคนเนาะแบบว่าแซ่บส่ำใดพี่น้องกินหลายคนโอ้โหพุ่นเนาะพี่น้องสักแค่ก็เอาผักเก๋มานำพุ่นเนาะถ้าไผอยากกินหยังก็อ่าถิ่มลงเลยทีเดียวเนาะพี่น้องอ่ะสแคบเปิดให้พี่น้องเบิ่งโอ้โหนี่ก็สิเป็นวุ้นเส้นนำอีกพี่น้องหอมหอมพี่น้องกินเพราะว่ามันก็หลายๆอย่างน้ำมันสิเข้มข้นส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ากินกันหลายคนเดียวเบิ่งกันเลยว่ามีไผแหน่ ก่อนสิไปเบิ่งสาวๆเพิ่นก็กินกับพี่น้องนี่ก็สิเป็นหลายๆคนนะพี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้แนะนำตัวนะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องมากินนำกันกับสาวแคเด้อแซ่บหลายเด้อพี่น้องสาวแคอันนี้บันทึกเสียงอะเนาะแต่ว่าตอนนั้นก็เปิดเพลงกันสนั่นเลยล่ะ อันนี้สาวแคก็พากย์เสียง